คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาออกพร้อมกันนะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่สิบหก สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวง ที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพรพนานะครับจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่สวงหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี เหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมก็จะเป็น คาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคาดานะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาหรือว่าคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับ เผื่อมีธูปนะครับจะจุดจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยติทางหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน ลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาออกพร้อมกันในงวดประจำวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นไรก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบในทางเลขธูปบารมีปู่สวงก็เอาไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ